สบายดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่ติดตามทางช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอานนท์ มื้อนี้สาวหมิงกะสิมาอัปเดตบ้านให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน ทางด้านนี้กะติดฝาเฌอร่าแล้วละจ้า แม่นเพิ่นติดแล้วละ เมื่อวานนี้กะบ่ได้ถ่ายคลิป เนื่องจากวันนี้เรากะลุยงานกันเต็มที่เบิดมื้อเลยก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งแต่มื้อนี้เพิ่นกะ มื้อนี้กะเบากุ้งกับอีพ่อ ก็ได้ช่วยกันเฮ็ด เบื้องนี้แล้วแล้วกับทางหน้า ทางหน้าก็แม่นแล้วแหละ ยังแต่ด้านพุ้น นี่ก็หากะม้างมาออกแล้วก็สิไป ใส่ด้านพุ่นเพราะเบื้องพุ้นก็ยังบ่ทันแล้ว ยังเหลือแต่ด้านหนึ่งก็แม่นแล้วเดี๋ยวนี้ก็ อ่ากำลังสิใส่เส้น ใส่เส้นไว้ก่อนแล้วก็เราก็จังเอาฝาเฌอร่ามาใส่ ก็แม่นแล้วแหละเป็นจั่งใดงามอยู่บ่จ้า สีส้ม บัดใส่แล้วแล้วก็ มื้อนี้ไคแต่ฝนบ่ตกเมื่อวานนี่ก็ มีอุปสรรคแหน่คือเหตุวานนี่ก็เบิดมื้อเลยก็ฝนตกแหน่บัดตกบัดเซา มาสาวหมิงกะสิมาอัปเดตให้ เบิ่งอีกรอบหนึ่ง บัดใส่เฌอร่าละงามหรือบ่ไปเบิ่งนำกันจ้า ทางด้านหน้าก็ประมาณนี้พี่น้องสาวหมิงก็ออกมาอยู่ข้างนอกอยู่หน้าทาง มันสูงเข้าไปใกล้หลายมันก็จะบ่เห็นคัก ออกมาทางนอกพี่น้องว่าจั่งใด นี่จะแม่นทางด้านหน้าบ้านแม่นใส่แล้วเบิดแล้วยังแต่ ด้านข้างด้านเดียว บัดนี้สาวหมิงก็สิมาอัปเดตบ้านให้เบิ่งนำกัน แม่นทางด้านนี้ได้ใส่ไปแล้วเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องกับทางหน้ายังเหลือแต่ด้านข้างเบื้องนั้น เป็นจั่งใดพี่น้องงามอยู่บ่จ้าสีส้ม นี่ บัดใส่เฌอร่าแล้วก็รู้สึกว่า มันก็เป็นรูปเป็นร่างเป็นบ้านงามขึ้น <laughs> ส่วนทางด้านนั้นเทิงนั้นเราต้องออกไปเบิ่งใกล้ๆจึงเห็นเพราะว่าคันมาเบิ่งใกล้ๆแล้วมันจะบ่เห็นเพราะว่ามันสูง <laughs> บ้านมันก็จะอยู่สูง ส่วนถนนมันก็จะอยู่ต่ำลง ก็ได้ม้างมามาใส่ข้างเบื้องนี้ ยังเหลือแต่เบื้องนี้แล้วพี่น้อง ทางด้านข้างนี้ เดี๋ยวนี้ว่ากุ้งกับอีพอกะ อ่ะได้ช่วยกันเฮ็ดเวียก สบายดี สบายดีบ่กุ้งอีพอ
สบายดีพี่น้อง อันนี้กะลุยงานพี่น้อง
โดยงานอีก
กะทางด้านหน้ากะแล้วเลยพี่น้องด้านหน้าด้านข้างทำมีให้เบิ่งแล้วปะ
ให้เบิ่งแล้วแต่ว่าทางด้านหน้าต้องออกไปเบิ่งไกลๆจึงเห็นเพราะมันสูง
ทางด้านหน้าด้านข้างก็แล้วเลยพี่น้องยังเรือข้างเบื้องนี้เนาะพอเนาะ
อ่ายังเหลือแต่ข้างเบิ่งนี้เบิ่งเดียว
ข้างเบื้องนี้เบื้องเดียว
นะ
ทางนี้นะทางเดียวเลย
อ่า คือเมื่อวานนี่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเมื่อวานนี่เฮาพากันลุยงาน มืดมือเลย เมื่อวานนี่ก็มีอุปสรรคในฝนตกแน่แต่ก็ไคอยู่แล้วไปเลยข้างเบื้องนั้นยังแต่เบื้องพี่
บ่กุ้งสิโป้ปูนก่อน โป้ปูนเขาจึงสิโป้บอลมันเป็นช่องแล้วจึงสิเข้าเส้นเข้าเส้นแล้วก็ ตอนแรกถ้าว่าทันก็สิ แอมผาเลย
เนาะ อ่ามาเนี่ยก็เลยตอกสูงเติบ นี่ยังเหลือแต่ข้างมือนี้เบื้องเดียว มีแต่ แล้วเราก็ จะได้มาดิ้นต่อนะเฮ้ย
หืม
มาดิ้นต่อเนาะ บัดแล้วอันเชอร่าก็
แล้ววันนี้ก็แล้วก็สิมาน้ำมาดินแล้วก็จึงสิเทเนาะสิมีเทก่อนบ่เลยสิ
จะ
โบกก่อน
เอา เดี๋ยวเบิ่งไปก่อน <laughs> คันว่าสะดวกตัวใดก็ เทตัวนั้น อ่าพ่อกับกุ้งก็ได้ช่วยกันส่วนสามีก็สิช่วยด้านล่าง ช่วยจับนั่นจับนี่ให้เพิ่น นี่ ก็ได้ตอกมาสามอันใส่เพราะว่ามันก็จะสูงเติบพี่น้องขึ้นบ่ได้ ขึ้นบ่ถึง เดี๋ยวนี้บ่าวกุ้งเพิ่นก็ได้อ่าโบกปูนสักก่อนจัง ใส่เส้นจังหน่อยคันแล้วใส่เส้นก็แม่นจะใส่เสื้อลาต่อเลย สูงเติบเนาะพี่น้อง <laughs> บัดไปเบิ่งหน้าท่าแฮ่งสูงคัก นี่ก็ยังบ่ทันได้แล้วสมบูรณ์ ให้ บ่กุ้งโบกซะก่อนจักหน่อยก็จะได้ใส่เส้น สมิงกะพาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง ฝนก็ตกมืดมื้อมืดเว็นเลย <laughs> มาเบิ่งน้ำเฮาอยู่ในอัน ขุมส้วมพี่น้องเบิ่งดู นี่ก็ได้ตักออกไปแหน่แล้วตัก เข้าไปใส่ในใน ทีแรกก็จนเต็มเลยเด้ ฝนตกจนล้นเลย เหมือนเตียงนาน้อยเฮาก็พอได้อยู่ตอกแพบัดใส่ วานนี้ก็ได้พาน้องอนนท์มาเล่นแหน่ ได้ตอกอันนี้ใส่ก็พออยู่พี่น้อง เพิ่นมาเล่นเมื่อวานนี้เด้เอาสาดมานำ มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้มา นี่ก็จะเป็นบรรยากาศอยู่บ้านสาวหมิง ท้องฟ้านี่แบบแจ่มใสเลยพี่น้องลมพัดห้วยๆลมเย็น ยามนี้ต้นไม้ใบหญ้าเขียวสดงดงาม ยาม ยามฝน แต่ว่าฝนตกทุกมื้อเลย ต้นไม้นี่แบบ ขึ้นคักแล้วนะแบบน้ำมันเพียงพอ เมื่อวานนี้ก็ได้ไปจอบเบิ่งแล้วก็ใหญ่ขึ้นเติบเลยพี่น้อง ต้นไม้ใบหญ้าเฮา เบิ่งด้านนอกแล้วเข้าไปเบิ่งด้านในกันจ้ะ เด้พี่น้องด้านใน นี่ก็จะเป็นห้องโถง หน้าบ้านก็จะเป็นถนนหนทางไปเลย มุงนี้ใส่แล้วเลย ยังแต่ด้านนู้น สองห้องนอนหนึ่งห้องโถงแล้วก็ หนึ่งห้องครัว <laughs> กับห้องน้ำ นี่ก็จะเป็นห้องแรก ใครออกไป ประต่างประตูก็แม่นเห็นวิวแล้วพี่น้องเห็นภูผาป่าดง ด้านพุ่นกับบ่าวกุ้งกับอีพ่อกำลังเฮ็ดเวียกกันอยู่ ก็จะเปื้อนแหน่เด้อยังบ่ทันได้เก็บ เมียนมักคักพี่น้อง ก็จะหกแหน่ จะเป็นอีกห้องหนึ่ง เห็นแต่บ่กุ้งพี่น้อง กำลังโบกปูนอยู่ สองห้องนอน <laughs> ไอ้กินนี่สิให้เบิ่งเห็นบ่กุ้งอยู่ในช่องเนาะ
ทำงานนะ
<coughs> เมื่อยบ่เฮ็ดเรือนเองเมื่อยบ่
ก็บ่เมื่อย ม่วน
ม่วนเนาะแบบปานีตข้างในเนาะแบบ
เมื่อยอยู่แต่ก็เป็นหยัง
แม่นเฮ็ดเรือนเอาเอง ต้องแบบ เอาสวยๆเลยพี่น้อง <laughs> นี่
จะได้จะมีผ่านบ่เบิ่งนะ
ฮะ
เห็นเห็นแล้วบ่เบิ่งนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ทางหน้าสายตานะผ่านอยู่บ่
ผ่านโอเค โอเค รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันแหละยังแต่ทางด้านนี้นี่ก็ให้บ่าวกุ้งเพิ่นเฮ็ดงานไปก่อนเดี๋ยวสมิงกะพาเลาะนำกันอีกนี่แม่นประตูใหญ่เฮือนเฮาแม่นไขออกมาแบบถนนหนทางอยู่หน้าบ้านเลยพี่น้องนี่นี่กะซ้ายนี่ก็มันขี่ออกไปแม่นบ้านคนซ้ายนี่เข้าไปก็แม่นบ้านเทิมบ้านน้องโก้ป้าขึ้นฝนมาแล้วเด้อนี่แม่นป่องกบป่องเอี่ยมเฮาสามบานนี่ก็ยังบ่ทันได้สาบยังบ่ทันได้โบกมาทางด้านหลังบ้านเฮาห้องครัวกับห้องน้ำก็ยังเฮ็ดอยู่พี่น้องแต่ก็หลักๆก็แม่นเฮ็ดบ้านใหญ่ซะก่อนนี่ก็ยังเฮ็ดอยู่แต่ก็มันก็ยังเปื้อนอยู่เพราะว่าฝนตกน้ำยังอั่งอยู่เด้ <laughs> ฝนตกหลายมื้ออยู่ฝนตกตกทุกมื้อเลยมันก็เปื้อนในพี่น้องเพราะดินบ้านเฮามันก็จังเป็นดินใหม่มันก็คือยามฝนแบบนี้แบบเหนียวติดตีนเลยนี่ก็บ่แลก็น่าจะได้ใส่เพดานปิดกันมันงามแล้วนะพี่น้องอ่าสามีก็รีวิวให้เบิ่งเด้อมื้อนี้เด้อบ้านเฮาก็สืบต่อสร้างไปเรื่อยๆนี่งามบ่จ้าบ่าวกุ้งเพิ่นก็ได้โบกปูนไปเกือบจะแล้วส่วนอีพ่อเพิ่นก็มาช่วยกบไม้เฮ็ดไม้เส้นพี่น้องก็เตรียมจีเข้าเส้นเพิ่นก็ได้กบไว้ก่อนบัดกบแล้วแล้วก็จะได้เฮ็ดเส้นถ้าแล้วเส้นไว้ก็อาจจะได้ติดเชื้อราเลยแมลงกาสามิงก็ได้อัปเดตบ้านให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปแล้วเด้อจ้าว่าอ่าบ้านเฮาคืบหน้าไปฮอดขั้นใดกะบัดแล้วสามีจังสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบนึงว่าบัดใส่เชื้อราแล้วทั้งหมดจะออกมาเป็นแบบใดจะงามหรือบ่จ้ะพี่น้องกะตอนนี้ก็ได้ให้เบ้ากุ้งกับอีพ่อเพิ่นเฮ็ดไปแต่สามีก็จะได้กลับเมื่อแล้วพี่น้องเมื่อหาลูกเมื่อหาน้องอนนท์ก่อนแต่สามีก็เที่ยวไปเที่ยวมาจังหน่อยก็จะได้เอาข้าวมาให้อีพ่อกับเบ้ากุ้งจังหน่อยก็พักเที่ยงแล้วพี่น้องตอนนี้ก็สวยเติบแล้วก็มีแต่เมื่อพ้อกันอยู่เฮือนมาหาน้องอนนท์นำกัน <laughs> เบิ่งความดื้อน้องอนนท์พี่น้องบัดใหญ่เลยแฮ่งดื้อคัก นี่บ้านเฮากะแม่นเริ่มงามแล้วพี่น้อง เป็นรูปเป็นร่างงามขึ้น บัดแล้วบัดโบกบัดหยังกะยังสิงามกว่านี้เนาะพี่น้อง <laughs> ไปเมื่อกลับไปหาน้องนำกันพี่น้อง เมื่อพอกันอยู่เฮือนเด้อจ้า กลับมาฮอดบ้านละจ้าพี่น้อง กลับมาหาน้องอานนท์น้องอานนท์สบายด
สบายีดี
สวัสดีครับน้องอานนท์เฮ็ดหยังอยู่ลูก
อานนท์
เฮ็ดหยังอยู่ล่ะ
อานนท์คุมคุมชื่อ
บ่ <laughs> ป้าดฟังเพลงบ่ลูกบ่ฮะ
นี่ขึ้น ขึ้นนางแล้ว
อ้า
ขึ้นนางแล้ว
น้องอานนท์เพิ่นมักฟังเพลงใดพี่น้อง เห็นบ่หวัดดีครับลุงป้าหวัดดีลูกหวัดดีครับ
สบายดี
กำลังเหม่ออยู่
สบายดี
น้องอานนท์มักฟังเพลงเด้อลุงป้าเด้อเด้บ่ได้สนใจได้นะแม่ได้มื้อนี้เพิ่นได้ฟังเพลงจ้า
ห้อง
<laughs> เย็นว้าวพี่น้อง <laughs> กำลังเป็นตาสั่งเด้กำลังใหญ่เป็นผู้บ่าวพร้อมขี้ดื้อกินข้าวแล้วบ่ล่ะอืมแม่เฮ็ดหยังกิน
แกงหน่อไม้
อืม
ไปถึงภาษา
กะพอดีเลยพอดีจังได๋เอ้ยเอาข้าวไปส่งให้อีพ่อกับบักกุ้งจ้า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 ลูกว่าเอ้ยบ่ได้สนใจนำแม่ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยวนนำโทรทัศน์
ได้ฟังเพลงเลย <laughs> อ้อยอ้อยใช่แม่อยู่หลังบ้านบ่เอาไปหาอีแม่กันพี่น้องแม่กำลังเฮ็ดกินอยู่หลังบ้านก็พอดีจังได๋สมิงก็จะเอาข้าวไปส่งให้พ่อกุ้งอีพ่อเด้ว่าแต่มาเลยฝนตกเลยได้พี่น้องเอ้ยสบายดีแม่
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังกินแม่
แกงหน่อไม้ให้เจ้าหั่นแหละ
โอ้แกงหน่อไม้นะ
แกงหน่อไม้
พอดีจังหน่อยเฮาเอาไปให้เขาเลยจังหน่อยมาฮอดเฮือนละฝนตกเลยพี่น้องโอ้ป้าไปตาแซ่บแท้อืมหอมมาเลยพี่น้องเอ้ยเฮ้ฝนตกเลยอ้าวพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า พี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อนั่นเอาลูกไปลิ้นเอาไปมิ่งก็สิขอลาไปก่อนเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าพี่น้องแต่จังหน่อยจะมีก็สิเอาข้าวไปส่งให้บ่กุ้งกับอีพ่อเพิ่นเดี๋ยวนี้ก็ฝนก็ยังตกอยู่แต่แกงหน่อไม้มื้อนี้ไปสู่เพิ่นกินก็ลาไปก่อนพี่น้องก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจทางช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอานนท์เด้อจ้าก็ขอฝากช่องลูกชายหน่อยเด้อน้องอานนท์รัชนนท์และการช่องน้องสาวนำน้องพรสวรรค์เคสามจ้าเจอกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนหักแพงคือเก่าเด้อจ้าสบายดีบ๊ายบาย